นี่ครับ ครับ บี จี
ช่างภาพอะเนี่ย
ช่างภาพ <laughs> นี่ครับของเรามาสองรถบัสกับอีกพนักงานอีกสามบัส อันนี้เราชื่ออะไรครับ
ชื่อบอล
อันนี้เชียร์เชียร์เชียร์สุโขทัยมานานยังครับ
อ่าตั้งแต่อยู่ปีสาม
อ๋อขึ้นหลัง ใครชนะ เท่าไหร่ดี จ้า ภาพบรรยากาศครับ ไฟดับครับสนาม ทุ่งหลวง ทุ่งทะเลหลวง สเตชันอันนี้ก็แฟนบอลฝั่งวีจี แจครับแจยิงได้ ไม่เป็นไงเฮ้ยไม่ลุงเลยลุงเลยดู
รีบจะไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
<laughs> ไอ อันนี้เราถึงถึงไหนแล้วสนามอะไร
ทุ่งทะเลหลวง
โอเค ครับอันนี้ก็ถึงทุ่งทะเลหลวงครับ ของสโมสรสุโขทัย เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราเข้ากันอันนี้คือบรรยากาศครับเป็นไงครับ สวยงาม นี่ก็รถบัสจอดตรงนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าข้างหน้าปะเดี๋ยวไป นี่คือภาพบรรยากาศครับอันนี้นอกสนามครับ เราเหลืออีกไม่กี่นาทีก็จะแข่งแล้ว ว้าวนี่ครับ ครับ บี จี
ช่างภาพอะเนี่ย
ช่างภาพ <laughs> นี่ครับของเรามาสองรถบัสกับอีกพนักงานอีกสามบัส อ่ะสวัสดีครับ อันนี้เราชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลครับ
อันนี้เชียร์เชียร์เชียร์สุโขทัยมานานยังครับ
อ่าตั้งแต่อยู่ปีสามครับ
อ๋อแล้วว่าวันนี้ผลจะเป็นไงครับ
ก็ น่าจะ ก็น่าจะน่าจะชนะอยู่แล้วครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม ครับผม
ครับสวัสดีครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ครับ จันนี้เลยเราอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมูสวัสดีครับสวัสดีครับเท่าไหร่นะ สามศูนย์ เฮ้ยบอยสวัสดีครับสวัสดีครับสองศูนย์ สวัสดีครับพี่
ครับผม
วันนี้ว่าผลจะเท่าไหร่แต่ยังไม่แข่งนะ
โอ้โหสามแต้มแต่ไม่รู้ผลมันต้องมีสามแต้มเท่านั้นมาไกลเหลือเกิน
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่ลองมาดูกัน
โอเค โอเคครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับเนี่ยครับ น้องอันนี้ป่ะ โอเคเอาโอเค ไป อุ้ยโอ้โหแข่งแล้วเร็วจัง นี่ครับเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ครับ ที่นั่งที่ดีสุดให้เรา สวัสดีครับพี่เจออีกแล้ว
พี่ผลครับพี่แอนครับ
นี่ครับบรรยากาศครับ อันนี้บอลก็เริ่มมาแล้ว
ไม่อยากทำนายเลยอ่ะ
<laughs> ทำไมครับ
แต่ว่าสามแต้มแน่นอน
โอเคเดี๋ยวมาดูกัน ยูทูบเบอร์ชื่อดัง <laughs> วันนี้วันนี้เท่าไหร่ดีวะบอย สามศูนย์โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเชียร์กัน อันนี้เราแอบรัวอยู่ครับ <laughs> แน่นอนจริงๆ
ต้องไหนนั่นไหน ลงล่างกันดีกว่า
มาถึงนานยัง ไม่ปุ้ยมาถึงนานยัง พี่ไปอุทยานประวัติศาสตร์มา
เพิ่งมาถึง
อ้าวแล้วแต่แต่เราก็เพิ่งมาถึงเหรอ
ใช่
แล้วได้ไปนู่นปะ
ไม่ได้ไปผมผมมาเอง
อ๋อโอเค นี่คือภาพบรรยากาศครับ คนละซ้ายคนละซ้ายสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ อะมามามาเชียร์ใครเป็นพิเศษ เจปะ ใครครับ
วันนี้มุ้ยกับอีกอครับ
มุ้ยกับอีกอนะ
สามแต้มรวมแบบว่า
อีกอนี่เจครับชนาธิป ไปแล้ว
ไม่บอลฉลับ เออ
ไปเปลี่ยนเนี่ยมุ้ยเปลี่ยน
มุ้ยเปลี่ยนมุ้ยเจ็บ
มุ้ยเจ็บอ่ะนะมุ้ยเปลี่ยนแล้วครับ
ไม่บอกสนาม
มุ้ยเจ็บแล้วอ่ะพี่มุ้ยเจ็บอ่ะทำไงอ่ะ <laughs> ปุ้ง ตากล้องเป็นไง ดูตากล้อง ตากล้องครับน่ารัก วันนี้พี่ไม่ต้องแจกอีกแล้วพี่เปิดขวดจริงไหม
น่าจะยิงอะครึ่งหลังอ่ะ
โอเคถ้ายิงได้คงยิงได้ครึ่งหลังหรืออาจจะไม่มีใครยิงก็ได้ใช่ปะ
มีแต่คนไทยครึ่งแรกเดียวเลย
ใช่เดี๋ยวมาคอยดูกันไฟดับครับไฟดับครับไฟดับไฟดับไฟดับ ไฟดับไหมครับพี่ไฟดับ ไฟดับไฟดับไฟดับนะ ไฟตกครับไฟตกครับ หยุดการแข่งชั่วคราวตอนนี้
ประตูไม่ได้วะเดี๋ยวเข้าไปหา
ไอ้ไอ้เราไม่ได้เอากรรไกรมาว่ะ เฮ้ยมุดมาเลยมุดมาเลยบอย
เต็มลิ้นเลยบอย
นี่แฟนบอลบีจีครับ
พี่หมูว่ากับบ้านเหรอ
ตอนนี้เล่นไฟกันแล้ว เฮ้ ไฟดับครับ พี่หมูไฟดับ อ่ะอันนี้เขาปิดให้เล่นปะ
ไม่นักบอลเหนื่อยแล้ว
นักบอลเหนื่อยแล้ว กี่นาทีนะปรับแพ้เนี่ยรู้ป่ะ อันนี้คือบรรยากาศครับอันนี้ไฟตกครับเขาก็เปิดแฟลชเล่นไฟกันครับ เรามาเชียร์บีจี โฮโฮโฮ นี่ภาพบรรยากาศที่เราของอยู่บรรยากาศฝั่งบีจีปทุมครับยูไนเต็ดภาพบรรยากาศครับเป็นไงครับเล่นไฟกันอยู่สวยงามสวยงามพี่หมูสวยงามเล่นไฟกันอยู่ อันนี้ดับนะ ถ้าถ้ามาไม่รู้นะเกียรติแต่ถ้ายังไม่มานี่โดนปรับแพ้เหมือนกันนะ
โดนปรับแพ้แต่ว่าก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ไงเราอยากดูเกมที่มันสนุกสนานไง
แข่งต่อดีกว่าเนาะ
นะ
แข่งต่อแข่งต่อโอเคครับอันนี้คือภาพบรรยากาศครับ
มันจะออกมาเป็นไงไม่เป็นไร
สวยสวยงามมาก เรามาเชียร์บีจี โฮโฮโฮ นี่ภาพบรรยากาศครับ ไฟดับครับสนาม ทุ่งหลวง ทุ่งทะเลหลวง สเตชันอันนี้ก็แฟนบอลฝั่งบีจี แน่นอนจริงอะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่อูค่ะ
พี่พี่อุแล้วแล้ววันนี้ว่า ผลจะเป็นยังไงครับ แต่ว่าไฟยังไม่มาเลยนะครับ
ก็น่าจะแพ้ฟาวค่ะเจ้าของสนาม
อ๋อไป
คือต้องถามว่าจะได้เตะหรือเปล่าก่อนวันนี้เราจะได้แข่งต่อไหม
ไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะได้แข่งต่อค่ะ
อ๋อแสดงว่า
เอาจริงเหรอครับ เคยเคยเคยเป็นอย่างนี้เหรอครับ
เคยค่ะ เคยเคยมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วก็แพ้เนี่ยนะครับ แล้ว
คือครั้งนั้นก็ไฟก็ไม่ติดเลย
ไม่ติดค่ะ
อืม
อ๋อก็ก็โดนปรับแพ้ไป
อันนี้ก็ไฟดับครับ มาหาอะไรกินละ ของขายครับ ไม่นี่กระเพาะไก่เหรอ
นะกลับบ้านให้ได้ใช่ไหม ขอเสียงบีจีที่น่ารักหน่อยเลย เยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากค่ะทุกคน คึกคักคึกคักเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก น่ารักอ่ะ เวลาลงเล่น
เย้ นั่นแหละ วันนี้ผลจะเป็นไงครับขึ้นหลัง ใครชนะ เท่าไหร่ดี จ้ะ เอาเนี้ยแหละได้ถ่ายได้สวยงามมาก ไอ้คราวนี้ได้ถ่ายจ่าๆเลยนะบุกมาทางเนี้ย <laughs> นำครับ บีจีขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ นำแล้วครับ นำแล้ว นำแล้วครับบีจีนำสุโขทัยหนึ่งประตูต่อศูนย์ นี่ครับ ประตูอันนี้ นำแล้วครับนี่คือภาพบรรยากาศ ดอกยางไม่ดี <laughs> ดอกยางไม่ดีพี่ พี่เต้มีอีกลูกละ อีกลูก เช็คใบแดงครับเช็คใบแดงครับไปดูแล้วครับ วี อาร์ โดนใบแดงครับสุโขทัยโดนใบแดงสุโขทัยเหลือ สิบคนครับ โอ้โหตึก แข็งเว้ย โอ้เจแม่งแน่นอนว่ะ สายในเก้งอ่ะ แจครับแจยิงได้ แจยิงได้ครับเจเจ แจยิงได้ครับแจยิงได้ไปหมดเลยเน่ได้ได้ โอ้ เฮ้มันต้องเข้านะ อ๋อล้ำหน้าเหรอ โอ้โหโห โห นี่ความน่ารักครับ สุโขทัยครับไล่ตามมาหนึ่งประตูต่อสอง จบการแข่งขันครับ จบการแข่งขันครับ บีจีปทุมยูไนเต็ดก็ชนะสุโขทัยไปสองประตูต่อหนึ่งครับ อันนี้ครับ นักเตะสุโขทัยครับเดินมาขอบคุณแฟนบอลบีจี เกมก็จบแล้วครับอันนี้ก็ทุ่งทะเลหลวงครับสเตเดียมนี่ที่จอดรถข้างหลังทะเลหลวงอยู่ข้างหลังครับอันนี้คือภาพบรรยากาศครับอันนี้ก็แฟนบอลก็ร้องเพลงให้กำลังใจ นักเตะแล้วครับแล้วก็นักเตะเดินไปขอบคุณแฟนบอลสุโขทัยละโอเคไหมครับโอเคเดี๋ยวเรากลับรังสิตกันครับ อ่ารถบัสจอดอยู่นู้นครับเห็นไหมครับ นะโอเคเดี๋ยวเจอกันที่รังสิตได้เจอกันนัดต่อไปครับโอเคครับ ไหนไหนสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อยครับพี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
บาสครับไฟแบก hardcore
บาสครับ ชื่ออะไรครับพี่
ผมกลับมาอยู่บ้านแล้ว
โอเคครับโอเคครับพี่ยินดี
โอเค
ยินดีที่รู้จักนะครับ
ไม่เมื่อก่อนผมเชียร์พัฒทินแต่ผมกลับมาอยู่บ้านแล้วโอเค
อ๋อโอเค นี่นี่นี่น้องน้องเขาก็ใจเหมือนกันแน่ โอเคป่ะพี่
ครับพี่เดี๋ยว
ไนกี้นะครับ
ครับ
สนับสนุน
ขอบคุณ
อืมอย่าไปซีเรียสผมไม่เอาอะไรเลย
อะไรพี่ พี่เอาแลกกันแลกกันโอเคจบ
แลกกัน แค่นั้นเอง
แลกแลกแลก
เอาไว้วันหนึ่งไปบ้านผมบีจี
ครับ ผมผมอยู่เมื่อก่อนผมอยู่สมุทรปราการไฟแบก
โอเค
hardcore เดี๋ยวเขาไปเจอกัน
โอเคครับ
โอเค โอเคของแท้ไม่มีของเป๊ะ
เฮ้ยผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
ขอบคุณพี่
ขอบคุณครับ
ผ้ามันคอ
เฮ้ยโอ้โห
นี่บรรยากาศหลังจบเกมครับ นี่ว่าแฟนบอลเราครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
สามแต้มเนี่ย
เอ่อโอเค ไป กลับครับผมนี่ครับบัสสองเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าใช่ป่ะจ๊ะ
จ้า
เจอกันทริปหน้า
ขึ้นรถจ้า
ขึ้นรถจ้า เจอกันทริปหน้า
การเช็คหน้าจ้าตอนนี้ไม่กลับมาหนูเหรอ
กลับเซ
ก็ขึ้นมาเซ่
โอเค
ตำรวจรออยู่นู่นจ้ะ
นี่คือภาพบรรยากาศครับ กลับรังสิตกันใช่ไหม